เรามาเริ่มท่าที่1กันเลยนะคะ วันนี้เราจะเล่นขากันนะคะ ก็จะคือเป็นต้นขาด้านใน นะคะ แล้วก็ มีเป็นต้นขาด้านนอกด้วยนะคะ ปนๆกันท่าแรกนะคะก็คือทำแบบนี้นะคะ ก็คือให้กาง ขาออกไปด้านซ้ายขวานะคะ แล้วก็เอาข้อศอกยันไว้ที่พื้นนะคะ ขาตึงนะคะ เข่าไม่งอค่ะ ไปซ้ายขวานับเป็น1นะคะ ทำประมาณ 12-15 ครั้งนะคะ ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งค่ะ กางเยอะๆเลยนะคะ ตอนขึ้นก็คือขึ้นให้ตึงประมาณ 90 องศาหรือว่ามุมฉากนะคะ ตอนลงลงให้สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ อาจจะถ้าเกิดท่านี้นะคะ เกร็งกล้ามเนื้อท้องไปนิดนึงมันก็จะโดนหน้าท้องของเราด้วยนะคะ โดนมากๆเลยนะคะ ทำตามแบบนี้เลยนะจ๊ะ ซ้ายและขวา ทำไปเรื่อยๆค่ะ เราจะทำด้วยกันประมาณ2เซตนะคะ อันนี้ก็คือเซตที่1ของเราสำหรับท่าที่1นะคะ วันนี้ท่าไม่เยอะนะคะ แต่ว่ารับรองเลยว่าเบิร์นนะคะ ต้นขาได้ดีค่ะ ก็คือทำอันนี้เสร็จปุ๊บก็สามารถวนกลับมาทำซ้ำอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ทำวนไป2รอบค่ะ หรือว่าถ้าใครไหว3รอบไปเลยเนาะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ วันหนึ่งก็เล่นสัก1รอบก็ยังดีค่ะ พยายามทำนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ถ้าเป็นไปได้ แล้วก็คุมอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าการเล่นอย่างเดียวไม่ได้ช่วยทำให้ต้นขาเรากระชับลงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคุมอาหารไปด้วย แล้วก็ทำไปด้วยอย่างต่อเนื่องค่ะ ซ้ายและขวา ซ้ายและขวา ท่านี้นะคะ มันจะปวดต้นขาด้านในมากๆเลยนะคะ เอาไปทำตาม ดูเหมือนไม่เมื่อยนะ ถ้าเราดูเฉยๆมันไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตามด้วยนะคะ ซ้ายและขวาค่ะ ท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยับท้องเยอะๆ มันก็จะโดนหน้าท้องของเราด้วยนะคะ ขยับซ้ายและขวา ซ้ายและขวาค่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้ใช้อุปกรณ์นะคะ ซ้ายและขวา ขยับไปเลยนะจ๊ะ รับรองได้ว่าโดนสุดๆไปเลยค่ะ มาค่ะ ท่าที่2เรา ถ้าพร้อมแล้วมาเปลี่ยนเลยนะคะ มา ท่าที่2 ท่าที่2ของเราก็ไม่ยากค่ะ ตะแคงตัวนะคะ ไปด้านข้าง เอามือจับพื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ขยับแบบนี้นะคะ กางเข้าและออก เข้าและออกนะคะ ตะแคงตัวนิดนึง ถ้าเกิดว่าท่านี้นะ ถ้าเสือโยคะมันบางอาจจะเจ็บนะคะ คนสำหรับสะโพกได้นะคะ สำหรับคนที่ สะโพกไม่เขาเรียกอะไรนะ กล้ามเนื้อตรงสะโพกน้อยก็อาจจะเจ็บได้นะคะ เพราะฉะนั้นหาเสื่อโยคะที่ค่อนข้างหนานิดนึงนะ มารอง หรือว่าหาผ้าก็ได้รองใต้สะโพกนะ สะโพกตรงที่เราวางไว้ที่เสื่อโยคะนะ มันอาจจะเจ็บนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือหุบกลางนับเป็น1นะคะ ทำประมาณ 12-15 ครั้งค่ะ ไป ท่านี้โดนต้นขาด้านในเช่นกันค่ะ โอ้โห กระชับสุดๆไปเลยนะคะวันนี้ แล้วก็ถ้าเราเขม่าท้องนิดนึง มันก็จะโดนเป็นกล้ามเนื้อด้านท้องด้านข้าง หรือว่าเอวของเรานั่นเองนะคะ นั่นแหละค่ะ ขึ้นและลง ขึ้นและลง วนไปค่ะ เดี๋ยวเราขยับอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะทำ2ข้างนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวา ทำประมาณ2เซตค่ะ อันนี้ก็คือเซตที่1นะ ขึ้นและลง ขึ้นและลง วนไปค่ะ โดนมากๆเลยนะคะ ท่านี้ถ้าเราตั้งใจทำแบบ นะคะ ทำให้ถูกต้องมันก็จะโดนค่ะ ขึ้นและลงแบบนี้นะคะ เซตที่1ค่ะ พักแป๊บหนึ่งนะคะ หายใจเข้าและออกนะคะ พักกล้ามเนื้อค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะมาต่อเซตที่2นะคะ หายใจเข้าและออก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแป๊บหนึ่งระหว่างเซตนะคะ โอเค พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เซตที่2ของเรานะจ๊ะ ขึ้นและลงแบบนี้นะคะ หายใจเข้าและออก เข้าและออกนะจ๊ะ ขยับไปเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญก็คือการทำแบบต่อเนื่องเลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ทำไปเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์หยุดพักก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ แนะนำให้ทำต่อเนื่อง สองข้างนะคะ มาอีกข้างหนึ่งค่ะ ขึ้นและลงสลับกันนะคะ จังหวะลง ลงเกือบถึงพื้นนะ เท้าสังเกตดูข้างที่ลงก็คือเกือบถึงพื้น แต่ไม่แตะพื้นเลยนะคะ จะค้างไว้นิดนึง เพื่อให้กล้ามเนื้อขาของเราเกร็งนิดนึงนะคะ ใกล้ครบแล้วค่ะ มาต่อเลยนะคะ ท่าต่อมาท่าที่3ของเราพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่3ของเรานะคะ ก็คือให้เรานะคะ นอนลงไปที่เสื่อโยคะ นะ ให้เราเท้าสะเอวไว้ แล้วก็เอาข้อศอกยันไว้ที่เสื่อโยคะนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนว่ายกขาขึ้นมา ค้างไว้เลยนะคะ แล้วก็แค่เตะ เห็นไหมคะ งอเข่าแล้วเตะขึ้นไปแค่นี้นะคะ ค้างไว้เฉยๆเลย ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ ท่านี้นะคะ โดนกล้ามเนื้อส่วนไหนคะ โดนกล้ามเนื้อส่วนต้นขาด้านข้าง แล้วก็โดนสะโพกนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ รับรองได้ว่ากล้ามเนื้อนะคะ ต้นขาด้านข้างกับสะโพกจะตึงมากๆเลยนะคะ อีกข้างหนึ่ง ตอนที่งอเข่าหายใจเข้าเตะออกหายใจออกนะคะ จังหวะที่งอกล้ามเนื้อหายใจเข้าเตะไปข้างหน้าหายใจออกนะคะ ทำวนไปค่ะ เราจะทำสองข้างซ้ายและขวานับเป็น1เซตค่ะ เตะข้างละประมาณ 12-15 ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเซตที่1ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเซตที่2กันอย่างรวดเร็วนะคะ เราก็จะไม่พักนานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ งอขาแล้วเตะขึ้นไป จะเอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยก็ได้ หรือว่าวางไว้ที่เสื่อโยคะก็ได้นะคะ เพื่อให้เรา นะคะพยุงตัวไว้ ถ้าใครที่พยุงตัวไม่ค่อยดี หรือว่า balance ไม่ดีก็สามารถเอามือวางไว้ที่เสื่อโยคะได้ค่ะ อันนี้ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะทำสองข้างซ้ายและก็ขวาค่ะ งอเข่าเตะขึ้น งอเข่าเตะขึ้นค่ะ ทำวนไปเลยนะคะ และอย่าลืมค่ะ คุมอาหารด้วยนะคะ พยายามงดของทอดหวานมันเค็มถ้าเป็นไปได้นะ ก็ให้รางวัลตัวเองสักอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกวันนะ โอเค อันนี้ก็คือผ่านไปแล้วนะคะ พร้อมไหมคะ ท่าต่อไปพักหายใจเข้าและออก พักกล้ามเนื้อแป๊บหนึ่งนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เดี๋ยวเรามาต่อท่าต่อมาค่ะ ท่าที่4ของเรานะคะ ก็ ไม่ยากจ้ะ ก็ท่าคล้ายๆท่าเมื่อกี้เลยนะคะ นอนลงไปที่เสื่อโยคะ ตะแคงตัวด้านข้าง เอาศอกยันไว้ แล้วก็หมุนนะคะ หมุน ขาให้เป็นวงกลม จะหมุนจากด้านไปซ้ายไปขวา หรือว่าขวาไปซ้ายก่อนก็ได้ แล้วแต่เราถนัดนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา หรือว่าตามเข็มนาฬิกาก็ได้ค่ะ วนไปประมาณ 12-15 ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเซตที่1ค่ะ เราจะทำ2ข้างซ้ายขวานะเป็น1เซตนะ หายใจเข้าและออกตามสะดวกเลยจ้ะท่านี้นะ ทำ2ข้างค่ะ ตะแคงมาอีกฝั่งหนึ่งนะ หมุนค่ะ หายใจเข้าและออก เข้าและออก ท่านี้ก็โดนเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านข้างแล้วก็สะโพกนะคะ โดนสุดๆไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราแขม่วหน้าท้องด้วยมันจะโดนกล้ามเนื้อนะคะ หน้าท้องด้านข้างหรือว่าเอวของเรานั่นเองนะ ใกล้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ มันใกล้ครบแล้วนะจ๊ะทุกคน ตั้งใจทำสู้ๆค่ะ แล้วก็พบกันได้นะคะ ทุกวันพุธ ศุกร์ อาทิตย์เวลา 4 โมงตรงค่ะ เรามีนัดกันประจำนะคะ มาเล่นไปพร้อมๆกัน มาอีกเซตหนึ่ง เซตสุดท้ายแล้วทุกคน อึบๆนิดนึงนะคะ อันนี้วิดีโอนี้อย่าลืมนะคะ ทำวนไปประมาณ 1-2 รอบนะคะ ยิ่งดีเลย ต่อวันนะจ๊ะ ตอนเช้าก็ได้ บ่ายเช้าสายบ่ายเย็น เอาที่เราสะดวกนะคะ ได้ทุกเวลานะคะ จริงๆแล้วเราสามารถออกกำลังกายได้ทุกเวลา เพียงแต่ว่าเราหาเวลาให้ตัวเองได้แค่ไหนนะคะ 5 นาที 10 นาทีมันก็มีความหมายนะคะ ไปทำตามกันสู้ๆนะคะ และทุกคนนะคะ ชมแล้วก็ยังไงฝากนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กด subscribe และกด ไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน พอวิดีโอมาปุ๊บกดกระดิ่งเนี่ย แจ้งเตือนมันก็จะโชว์วิดีโอของเราขึ้นมานะคะ ให้มาเล่นพร้อมๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ทำวนไปนะจ๊ะ 2-3 รอบและคุมอาหาร เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ สู้ๆนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย